สถานการณ์ทางเศรษฐกิจตอนนี้ถ้าเราดูภาพรวมนะครับจะพบว่าเรื่องของอัตราเงินเฟ้อค่อยๆต่ำลงมาด้วยนะครับเศรษฐกิจสหรัฐเองซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งครับทีนี้เรามาดูกันทั่วโลกกันเลยบ้างว่าสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆคือการเก็บเงินเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินครับโดยธรรมชาติเลยถ้าเกิดว่าเจเนอเรชันที่เป็นอายุมากขึ้นเช่นกรณีของ Gen X ก็ดี Baby Boomer ก็ดีได้มีช่วงเวลานะครับในการที่จะเก็บสะสมความมั่งคั่งโดยเฉพาะยิ่งเลยเก็บเงินเอาไว้ใช้ในภาวะนะครับฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยถ้าเกิดว่าผลสำรวจนะครับของทาง Bank of America เขาจะบอกแบบนี้บอกว่า Gen Z เองครับคือ Generation ที่พบว่าความท้าทายมากที่สุดเลยในการที่จะเก็บเงินเอาไว้ใช้ในยามสำรองด้วยนะครับขณะเดียวกันข้อมูลนะครับของ Banknote ยังบอกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยของกลุ่ม Gen Z นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นกลุ่มเด็กนะครับอายุประมาณสัก ยี่สิบ ต้นๆหรือว่าลงไปแบบนี้เป็นต้นบอกว่าพวกเขายังไม่มีเงินเพียงพอในการที่จะออมเอาไว้ใช้สำหรับภาวะฉุกเฉินถามว่าคำว่าไม่พอคืออะไรไม่พอใช้สามเดือนนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับกลุ่ม Gen Z ยังมีแนวโน้มนะครับที่บอกว่าจะเครียดมากกว่า Generation ที่อายุมากกว่าพวกเขาเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะมีความสามารถในการประหยัดเงินเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ด้วยอย่างไรก็ตามครับองค์ประกอบที่มีความสำคัญมากๆก็คือการที่พวกเขาเหล่านั้นเริ่มต้นตระหนักแล้วครับว่าการที่สำรองเงินฉุกเฉินเอาไว้มีความสำคัญมากและสิ่งเหล่านี้เชื่อไหมครับว่ายิ่งอายุมากขึ้นความตระหนักตรงนี้จะมีความเข้มข้นมากขึ้นด้วยดังนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ทราบดีครับว่าการขาดเงินออมของพวกเขาในเวลาที่อายุยังน้อยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจแต่ไม่ได้มีความหมายนะครับว่าพวกเขาจะไม่เริ่มคิดตั้งแต่วันนี้เพราะยิ่งเริ่มออมเงินสำรองเอาไว้ในยามฉุกเฉินยิ่งเริ่มเร็วก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นด้วยดักลาส บอนเนพาธครับซึ่งเป็นนักวางแผนทางการเงินและประธานของบริษัทที่มีชื่อว่า Bonafide Wealth นะครับบอกว่าตอนนี้เวลาที่เราอายุยังน้อยครับเรายังคิดว่าเรายังไม่มีเงินมากพอที่จะใช้สำหรับการออมท่ามกลางเงื่อนไขรายรับรายจ่ายที่มันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการว่างงานแฝงก็ดีช่องว่างในการจ้างงานค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินแบบนี้เป็นต้นดังนั้นต้องบอกแบบนี้ว่าการออมไม่ใช่ทางเลือกอันดับต้นๆของคนหนุ่มคนสาวเพราะบอกว่ารายได้ตัวเองก็น้อยค่าใช้จ่ายก็เยอะอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือการบังคับตัวเองครับให้เริ่มต้นออมและมีการสำรองเงินฉุกเฉินเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่เพียงแต่จะทำให้มีรากฐานทางการเงินที่มีความมั่นคงนะครับแต่ช่วยเปิดรับโอกาสใหม่ๆโดยที่ตัวเองนั้นไม่ต้องก่อหนี้ด้วย ก่อนหน้านี้ครับโดยปกติแล้วก่อนที่ Gen Z จะมีการเริ่มเก็บออมเงินสดนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมการสำรองเงินฉุกเฉินจึงมีความสำคัญก่อนแน่นอนนะครับต้องบอกว่าเงินสำรองฉุกเฉินมันไม่ใช่เงินสำรองทั่วๆไปมันไม่ใช่เงินออมทั่วๆไปนะครับเพราะชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นเงินที่สำรองเก็บออมเอาไว้เวลาที่มันฉุกเฉินจริงๆเท่านั้นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินหลายคนแนะนำนะครับบอกว่าเงินสำรองฉุกเฉินประกอบด้วยค่าครองชีพที่ใช้นะครับ สำหรับรายเดือนเนี่ยเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สามถึงหก เดือนพูดง่ายถ้าหากว่าเรานะครับไม่มีรายรับเข้ามาเลยในกรณีที่มีวิกฤตฉุกเฉินแบบนี้เรายังมีสำรองเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายประจำวันได้ สามถึงหก เดือนด้วยกันในมุมมองของโบนาพาร์ตครับซึ่งมาทางสายอนุรักษ์แน่นอนว่าเป็นผู้ใหญ่ก็อนุรักษ์นิยมกว่านิดนึงนั้นนะฮะแนะนำให้มีการแยกค่าครองชีพเก็บเอาไว้สำหรับ หกถึงเก้า เดือนเป็นอย่างน้อยพูดง่ายบางครั้งความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นยาวนานกว่าที่เราคิดบางครั้งเป็นไปได้ครับว่าเราอาจจะไม่มีรายรับเข้าตัวเลยเป็นเวลาครึ่งปีหรือแม้กระทั่งเกินกว่านั้นดังนั้นการมีเงินส่วนนี้เอาไว้ย่อมเป็นประโยชน์แน่ๆโบนาพาร์ตบอกนะครับว่าการมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยให้เรานะครับรับมือกับภาวะบางครั้งเป็นวิกฤตที่เราไม่คาดคิดคำว่าวิกฤตที่ไม่คาดคิดคือเราไม่มีรายได้ไหลเข้ามาเลยนะครับแต่ภาวะแบบนั้นบางครั้งนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีการใช้เงินเพิ่มเติมเช่นในภาวะปกตินี่นะครับเรามีปัญหาสุขภาพต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลถ้าเรามีเงินก้อนนั้นเอาไว้ก็ถือว่าเป็นกันชนที่ดีสำหรับชีวิตทางการเงินของเรานอกจากนี้ถึงแม้ว่าไม่เกิดภาวะวิกฤตเลยแต่การที่มีเงินฉุกเฉินสำรองเอาไว้อาจจะเป็นโอกาสนะครับถ้าหากว่าเราเจอโอกาสในการลงทุนกับธุรกิจที่น่าสนใจเราก็สามารถมีเงินก้อนนี้แหละเข้ามาช่วยเราได้ครับเรียกได้ว่าความมั่นคงทางการเงินสามารถช่วยเปิดทางให้เรามีโอกาสในการลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการทำได้ครับ ถึงแม้ว่าการเริ่มออมเงินตั้งแต่อายุยังน้อยบางคนบอกมันไม่เซ็กซี่หรอกครับมันไม่น่าสนใจเพราะยังเป็นวัยที่หลายคนบอกว่าอยากใช้จ่ายเงินไปกับความสนุกความบันเทิงต่างๆเช่นการพบปะสังสรรค์ผู้คนการท่องเที่ยวแต่ว่าขั้นแรกเลยนะครับโบเนพาร์ตแนะนำแบบนี้สถานการณ์สร้างเงินฉุกเฉินสำรองนี้บอกว่ามันไม่ได้ซับซ้อนนะครับและต้องบอกกันว่ามันแยกออกนะครับจากเรื่องของการออมเบื้องต้นเลยต้องเข้าใจสิ่งนี้ก็คือความเข้าใจกระแสเงินสดอย่างถ่องแท้หรือว่า know how to master cash flow โบเนพาร์ตก็ยังได้บอกนะครับว่ามองย้อนกลับไปในช่วงประมาณสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนสิบสองเดือนที่ผ่านมาไปดูนะครับว่าคุณเนี่ยมีการใช้จ่ายเงินอย่างไรเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณเนี่ยได้เงินมาคือพูดง่ายดูว่าเงินไหลเข้าอย่างไรและไหลออกไปอย่างไรสิ่งนี้เองจะสามารถทำให้คุณเข้าใจได้ว่าเส้นทางการเข้าและไหลออกของเงินในชีวิตคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือสิ่งสำคัญอันดับที่หนึ่งเลยนะครับของการเริ่มต้นการออมเงินเวลาที่คุณต้องการเก็บเงินสำรองฉุกเฉินเอาไว้นี่แหละครับ โบเนพาร์ตบอกว่าถ้าคุณประเมินได้นะครับว่าค่าครองชีพคุณอยู่ที่ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนคุณมีรายได้ ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนในช่วงเวลาเดียวกันลองคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถประหยัดเงินก้อนนี้ได้คือเงินส่วนต่าง หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐได้อย่างสม่ำเสมอ หรือไม่ถ้าคุณทำได้ก็อย่างหนึ่ง ซึ่งมันสิ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการออมเงินฉุกเฉินด้วยโบเนพาร์ตบอกว่าการออมอย่างสม่ำเสมอจะสร้างฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งครับ สามารถฝ่าฟันกับต้นทุนที่ไม่คาดคิดได้คำนี้สำคัญนะครับต้นทุนที่ไม่คาดคิดบางครั้งชีวิตมันไม่ได้สงบตลอดไปอาจเกิดวิกฤตอาจเกิดภาวะที่เราขาดเงินช็อตเงินรายได้ไม่เข้าก็เป็นไปได้ครับและบอกได้ว่าในท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้จ่ายและวินัยในการออมนะครับส่วนที่ยากที่สุดของการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลคือการสร้างสมดุลครับระหว่างการใช้จ่ายการออมนะครับและระหว่างไลฟ์สไตล์กับการออมอย่างสม่ำเสมอด้วยสิ่งนี้เองครับมีความสำคัญในการวางรากฐานทางการเงินที่มีความมั่นคงและจะทำให้ท่านนั้นพร้อมสำหรับทุกความสำเร็จที่จะมาถึงในอนาคตครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ